ดูข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปโชะ
อ๋อก็คือตอนนี้คุณแม่ ตอนนี้ไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะดูคุณยาย
เอาข้อไหนดี
ดูแลคุณยาย
นะครับผล กำลังสองสมบูรณ์และผลต่างกำลังสอง นะครับโดยใช้ความรู้ตรงนั้นนะครับก็โอ้โหเลขเยอะๆนะขี้เกียจมากนะตรงนี้นะครับ
อ๋อรถโดยสารบ้านอยู่ไหนคะ
แต่เขาจั่วหัวมาเรื่องนี้แล้วนะครับแสดงว่า มันบรรทัดที่เป็นกำลังสองเนี่ย ผลต่างกำลังสองมันจะลงตัวพอดียกกำลังแล้วมาหักล้างกันนะครับ
หนองหัวเรือค่ะหนอง
จะลงตัว พอดี
หัว
มันจะยากก็ต่อเมื่อมันเป็นตัวเลขที่ข้างหน้า
คะคุณแม่ค่ารถ
x กำลังสองหรือ z กำลังสองเนี่ยไม่ใช่เลขหนึ่งนะครับมันจะมีการดึงตัวร่วมออกมาด้วยนะครับ ดึงตัวร่วมออกมาด้วย แป๊บนึงครับดูตำราแป๊บนึง
ค่ารถไปกลับ30 บาทเนาะคุณแม่
ส่วนใหญ่ก็ใช้สูตรนะครับดึงตัวร่วมออกมา
บ้านอยู่หนองหัวเรือเนาะ คะสักครู่นะ บ้านที่อยู่เนี่ยเป็นบ้านของคุณแม่หรือบ้านคุณยายคะ บ้านของพี่สาวแม่ใช่ไหมคะ บ้านของพี่สาวคุณแม่
ตรงนี้เป็น1นะเป็น1นี่เป็นลบ1นะครับไม่ใช่มันจะ พิเศษคือข้อนี้นะครับ พิเศษคือข้อนี้ยังอาจทำให้ข้อ4ดูอีกข้อนึงนะครับแล้วอาจจะเป็นข้อ5หรือข้อ6นะครับเรื่องนี้นะครับข้อ4ข้อนึงนะครับ400นะครับบวก 50x เท่ากับ x
เหลือไหมคะคุณแม่เหลือไหม
ลบ x กำลังสอง400บวก 50x
เหลือเนาะเหลือกลับมา อ๋อแล้วแต่เนาะแล้วแต่วันค่ะ แล้วก็ จากบ้านมาถึงโรงเรียนค่ะคุณแม่คะประมาณกี่
นะครับข้อนี้เนาะ 400บวก 50x เท่ากับลบ x กำลังสองโอเค ครับ
40 กิโล
<coughs> อย่างนี้ปุ๊บนะครับ
20
เอาลบคูณเลยครับหรือไม่ก็ย้ายก้อนนี้มาไว้ฝั่งนี้จบเลยนะ ถ้าย้ายโยกก้อนนี้มาก็เคลียร์ตัวเดียวเป้าตัวเดียวนะครับ
20 กิโล
x กำลังสอง บวก
อ่า
เรียงตัวเลขนะครับ 50x เลยนะครับแล้วก็บวกด้วย400เท่ากับ0นะครับ อ่ะ เขียนตัวเลขนะครับ ตัวแรกเขียนเหมือนเดิมนะครับ 50x เขียนเหมือนเดิมบวกเข้าเอา50ไปหาร2ได้25ถูกไหม25นะครับเอา25ไปยกกำลัง2แล้วลบด้วย25กำลัง2เลยนะครับแล้วตัวสุดท้ายไปต่อบวก400นะครับเท่ากับ0นะครับ3ตัวแรก ก็คือกำลัง2สมบูรณ์ บวก25แบบนี้นะครับ เอา25คูณ25 625ป่ะ นะครับ25คูณ25 5 5 25ทด2 2 5 10เป็น12 2 5 10ทด1เป็น2 2 4เป็น5นะครับเป็น
งานเยอะแล้วหนูทำ
5เป็น2 625โอเคครับ คือถ้าเรื่อง
หันหน้าเข้ากล้องหน่อย
ส่วนใหญ่ การถอด square root เร็วๆเนี่ยนะครับ
ไรลูกเพราะต้องถ่าย
หรือยกกำลังเร็วๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะท่องจำไว้นะครับก็บวกกับ625นะครับ ไม่ใช่
งานเยอะ ทำทันไหม
ตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้ว นะยกกำลังก่อนแล้วใส่ลบลบแล้วก็บวกด้วย400เท่ากับ0นะครับตอนนี้ก็เอา625มาลบ400นั่นเองนะครับแล้วก็ติดลบไว้
ภาษาจีน
นะครับบวก25กำลัง2จุดสังเกตนิดนึงนะครับตรงนี้ต้องออกมาเป็นลบเสมอ
แจ้งมาว่าตอนนี้มีนักเรียนหลายคนน้องเห็นไหม
นะครับ คือถ้าตรงนี้ไม่ใช่ลบเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะแล้วก็สามารถที่จะสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าใช้วิธีนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องนี้ถ้าครูจั่วหัวมาว่าให้ใช้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์นะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่รู้ว่านักเรียนออกเสียงผิดเสียงถูก
เราทำไปแล้วเราปรากฏว่าเรามั่นใจแล้วเราคิดเลขถูกนะครับ
เรียบร้อยหรือยัง
แต่ปรากฏว่าตรงนี้เป็นบวกนักเรียนก็ต้องตอบได้เลยนะว่าสมการนี้ไม่มีคำตอบนะครับ
ค่อยตอบกัน
ไม่มีคำตอบนะ
คือให้
ครับมันจะมา สุดตรงนี้นะครับตรงนี้มันต้องเป็นลบเสมอ นะครับจำไว้นะครับเรื่องนี้มันถึงทำต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอา625มันลบด้วย400ได้เท่าไหร่
เข้าด้วยไหมคะ
5ได้2ได้2 2 2 5นะครับ225นี่คุ้นตาไหม ว่าอะไร
เข้านะต้องบอกข้อมูล
นะครับ225นี่คุ้นตาไหมครับก็คือ225เท่ากับ0นะครับ ก็คือ15คูณ15ใช่ไหม5 5 25ทด2 2 5 10เป็น12 5 1 5 6 1 6 5 1นะครับ2 2 5ไม่ใช่ดิเป็นไรเนี่ย <coughs> เป็น5เป็น7เป็น2 7 5เอาใหม่นะ5 5 25ทด2ทด2ผิดตรงนี้นะครับ5 1 5ผิดได้ไงเนี่ย ครูไม่ได้คิดเลขมานานนะ5 5 25ทด2 5 1 5 6 7ได้7ตรงนี้นะครับ5 1 5 5 1คูณ1ได้1แบบนี้5เป็น12นะครับนี่2 2 5นะครับตรงนี้คือ15กำลัง2ลบ15กำลัง2เท่ากับ0นะครับ x บวก25กำลัง2ลักษณะนี้นะครับ ก็ นะครับก็ หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นี่คือผลต่างกำลัง2เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยนะตรงนี้นะครับเข้าสู่ตรงนี้นะครับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนี่คือหน้านี่คือหลังนะครับ x บวก25ลบ15กับ x บวก25บวก15เท่ากับ0ข้อนี้ก็ x บวก10กับ x บวก อันนี้เลขอะไร15 40เนาะ40นะครับเท่ากับ0เปิดไลน์ดูนาวี
คนนะช่วงพวกที่ดูมาขัดจังหวะแล้วก็ตัดออกนะ
ไม่ปล่อยมันเถอะครูดาไม่ตัดหรอก
ทำไม
เกียดตัดต่อ
แล้วเขาก็รู้อยู่ว่ามีคนมาแช่งชอบ นู่นนี่นั่น
โอ้เขาไม่ได้ซีเรียสหรอกตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสเลย
พอแล้ว
ป.4 นาวีดูตรงนี้ป.4 นี่
งั้นก็แชร์มาให้ดูสิ
ชั่วโมงที่3ชั่วโมงที่3ส่งไปให้แล้วนะ
นะ
ชั่วโมงที่4การงานหน้า25 24 25ทำยัง
เดี๋ยวลูกกำลังจะ
นี่แป๊บนึงแล้วก็ วันจันทร์ที่19อ๋อนี่อันนี้คือวันเนี้ย ดูการงานก่อนนะดูการงานกับ ทดลองตามเคลื่อนไหวตรงนี้นะส่งตรงนี้ไปให้นะ ตรงนี้แล้วก็ดูคลิปนี่นะ
โอเคแป๊บนึง
เพื่อนเขาถ่ายแล้วส่งไลน์มาแล้วเนี่ย ส่งไปแล้วนะอ่านนะ
เอาส่งให้ลีนาได้ดีลูกก็ไปทำกับลีนาข้างบนเดี๋ยวลูกจะบอกนะเดี๋ยวลูกจะเตือนเลยใครไม่ทำไม่ทำอ่ะ
ของลีนาส่งไปให้แล้วเนาะ
ลีนา
ของลีนาส่งไปหมดแล้ว
เอาโทรศัพท์ขึ้นไปทำงานข้างบนเลยนะ
ของลีนาถึงตรงเนี้ยตรงไหนนะ แป๊บนึง
ลีนาโทรศัพท์ขึ้นไปทำงานข้างบนกัน
วิชาสุดท้ายของลีนา
วิชาอะไร
ตรงเนี้ยวิชาศิลปะ
ทำแล้ว
ทำแล้วของลีนาหมดแล้วเนี่ย26 25การงาน ศึกษาเรื่องคลิปแต่งการแต่งกายทำยัง
ศึกษาแล้ว
ศึกษาแล้ว ฮะของลีนาทำยัง
ศึกษาแล้วอะ
การคณิตศาสตร์
ศึกเอ้ยทำแล้ว
การบ้านหน้า35ทำยังทำแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนนั้นนะแม่ให้ลูกทำ
ช่วงที่3ภาษาอังกฤษ
ดูแล้ว
ดูแล้วนะของลีนาหมดแล้วเหลือแต่ของนาวี นะครับข้อนี้ก็ตอบนะครับว่า x เท่ากับลบ10กับลบ40โอเคนะฮะ นะครับข้อนี้เนี่ยคือวิธีกำลังสองสมบูรณ์มาบรรทัดนี้ก็รู้แล้วนะครับว่า แยก2เล็บได้ชัวร์ถ้าหากใคร ใช้เรื่องของแยก2เล็บนะครับ ได้ขั้นตอนพวกนี้ก็ไม่ต้องจำ
ถ้าเกิด
แต่วิธีเนี้ย
ข้างบนจะมาเป็นพยานให้พี่
ใช้ก็ต่อเมื่อ คุณครู นะครับ ต้องการให้เราทำนะครับหรือโจทย์ต้องการให้เราทำโดยวิธีนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับโดยใช้วิธีนี้ นะครับ โอเค นะครับเราไปเน้นวิธีที่สำคัญอีกอย่างนึงคือการใช้สูตร นะครับ ส่วนไอ้ที่มันตรงนี้คงไม่ต้องทำแล้วนะฮะ แบบนี้นะ แบบนี้ครับส่วนตรงนี้คงไม่ต้องทำนะข้อนี้นะครับมันจะยาวเห็นในหนังสือก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ นะครับแต่ทำต้องใช้วิธีการดึงตัวร่วมออกมาด้วยนะครับซึ่ง ตรงนี้ตัดทิ้งได้เล็กน้อยนะครับไปหาความรู้เพิ่มเติมเอา นะครับข้อ5กับข้อ6มันก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ แต่ก่อนเริ่มต้นเราต้องดึง4เนี่ยออกไปก่อนให้หน้า y กำลัง2เนี่ยเป็นเลข1นะครับจะเห็นว่า4ข้อนี้มันเป็นเลข1หมดเลยนะครับเนี่ย1หมดเลย1หมดเลยก็ใช้วิธีที่คุณครูทำมาข้อ1กับข้อ4ที่ทำให้ดูนะครับแต่ข้อนี้ คงละไว้ก่อนนะ ครับเพราะเป็น2ข้อที่สัมประสิทธิ์ตรงนี้ไม่ใช่เลข1แต่การทำมันต่างกันนิดเดียวครับคือต้องดึงนี่ออกไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็พอดึงมาตัวข้างในเนี่ยหาร9อย่างเงี้ยครับ นะลบ8หาร9ลักษณะนี้นะครับแล้วเท่ากับ0แล้วเอาก้อนข้างในเนี่ยมาทำกำลังสองสมบูรณ์โดยมี9เนี่ยติดมาตลอดเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ ตรงนี้ครูละไว้ก่อนนะ ไปหาวิธีที่สำคัญก็คือวิธีที่ ใช้สูตรดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ตรงนี้ จะพยายามนะครับเปรียบเทียบให้ดูว่าใช้สูตรมันเร็วหรือใช้วิธีอื่นมันเร็วกว่า นะครับแต่ตรงนี้เขาบังคับให้ใช้สูตรนะครับให้ฝึกโดยใช้สูตร แต่ถ้าเป็นโจทย์จริงๆอ่ะนะครับเป็นโจทย์ที่เป็นข้อสอบจริงๆส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าจงแก้สมการกำลังสองเลยนะครับโดยวิธีตรงนี้เขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพียงแต่ ให้เราหาวิธีถนัดของตนเองนะครับมาทำโจทย์พวกนี้นะครับให้ได้ นะครับนั่นเอง นะครับเดี๋ยวคุณครูจะเปรียบเทียบไปให้ดูด้วยว่านักเรียนจะใช้สูตรหรือใช้วิธีอื่นมันถนัดกว่ากันนะครับในเรื่องนี้นะครับ นะตอนพอถึงหน้างานจริงแล้วนะครับโอเคครับ